สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox และเราจะ ทำคลิป ติดกับคลิปที่เรา ต้องกดปุ่ม Roblox map ไม่รู้ครับ
โอ้มีปืนยิงซอมบี้
อันนี้ที่จริงมันจะมีปืนเท่ๆแต่ต้องเป็นคนที่มี Robux ก็ต้องไม่มี Robux Robux ก็ต้องศูนย์ก็เลยซื้อนี้ไปก่อนอันนี้มันฟรี ซื้อได้ แล้วต้องจากการพวกปีศาจ X คือยิง X คือชาร์จ R คือยิงปกตินะ
อืม
อันนี้คือร่าง โลกสอง เพื่อนเขายิงอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ อาจจะเป็นไปได้เฮ้ยเฮ้ย โอ้ อะ ตกที่สูงตาย
ไม่ตายไม่ตาย
เนี่ยเลือดหมด หมดตัว ตกที่สูงตายเลยอ่ะ Sigma Sigma boy โอ้ อะไรเนี่ย ไป เอาของก่อน รับ ดีมากเพื่อน เฮ้ย โอ้ตกใจแต่กระทืบซ้ำซะหน่อยแต่กลัวว่านี้ เฮ้ยเราจะไม่ไปโลกสองนะโลกสองเอเลี่ยนเยอะแมว ใครมันฆ่าชักกี้เนี่ย มาเร็วเพื่อน มีอะไรไหมเนี่ย รับฟรีไหมเนี่ย ฟรีไหม หน้าฟรีอ่ะ ขอดูหน่อย
159
159เรามีเงินแค่0 บาท แต่นี้เป็น3หัวกะโหลก 3นั่นก็คือเราตาย3ปุ่มมันไม่รู้เนี่ยปิด
โอ้3
เขายิงแบบนี้ไม่ได้ เฮ้ยมันใครอ่ะ ตายแล้วเหรอ โซนิก EXE ทิ่มตายไปเลย คือเราต้องอยู่ใกล้เพื่อนไว้นะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะโดนลุมกระทืบ เฮ้ยเดี๋ยวเรา ขอบคุณมากเพื่อน อันนี้ U C U Z
ดูแซไอ
L เอ้ย U Z I อ๋อซื้อไม่ได้ไม่ได้ ปึ๊บปึ๊บ
ไม่ได้นะ
เข้ามา
เราไม่ได้รับปืนนะ
อะตอมเข้ามาในท่อระบายน้ำ
ปืน ของไม่ใช่ ยังไม่เอาหรอกที่มันตัว
มันต้องใช้ Robux พ่อ โอ้ ยืนใกล้ไม่ได้เลยอะเอายืนใกล้จะตายเลยนะ โอ้ หัวโซนิก EXE มันจะเอ้ยตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เฮ้ย Hey no Hey no เออครับเพื่อนไป อันนี้ safe zone เข้า safe zone ก่อน
คิดอย่างนั้นเลย
อันนี้เป็นปืนที่ตอมรับตั้งแต่เมื่อกี้ โอเค เลือดก็น่าจะเต็มนิดหน่อย แต่ก็น่าจะพอไหวอยู่ โอ้ มันต้องมองทางซ้ายทางขวาด้วยโอเคไม่มีอะไร มันจะมีท่อนะแถวๆเนี้ย มันจะมีท่อที่เราเข้าได้ แต่ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนหมด อันนี้โลกสองแมว ไปแล้วตายเลย โอ้หมาป่าเดียวดาย เจอหมาป่าเดียวดาย เอ้ยหมาป่าเดียวดายหมาป่าเดียวดายท่านผู้ชม ยิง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  โอ้ติดบั๊กติดบั๊กมันก็ยิงสบายเออ ลุมกระทืบลุมกระทืบ กระทืบหมา ไปต่อ โอ้ ปึ๊บตก ไม่ โอ้ตัวอะไรมันจะลงมาเมื่อกี้ เราขึ้นไม่ได้เราต้องขึ้นโอเค ลงมาแถวนี้ เอา อ๋อ มาไอ Slender Man เฮ้ย ชักกี้ชักกี้ ชักกี้ชักกี้ ชักกี้ชักกี้โอมา warp ได้ Enderman หรือเปล่า
อืม
มีคนยิงไปให้แล้ว
มันตาย
บอสเลยนะ เอ้ย ยิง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  เออตายเลยโหเราได้หัวกะโหลก5หัวกะโหลกโดนไฟเผา0อะไรเนี่ย เหมือนมันจะเป็นเหรียญ เราได้หัวกะโหลกมา5เอง โอ้ผีตัวม่วงโอ้โซนิก EXE เพื่อนจากโดนเหรอใครยิงใครยิง ใครยิงใครยิง ท่านผู้ชมว่ามันจะมีของอะไรที่เราสามารถซื้อได้ไหมโอ้ ปิดประตู ปิดซะเลย อยู่ในนี่แหละสบายจัด ให้เพื่อนออกไปทำงานไปส่วนเราจะเข้ามานั่งเล่น ตรงนี้ มานั่งเล่นตรงนี้ มีท่อด้วย ท่านผู้ชมว่าจะมีถ้อยเราหนีไปไหนไหม นามิ เปิดประตูเขียว เข้าตรงนี้สิ438แล้วก็อะไรอีกเนี่ย438แค่นั้นใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเราเดินทะลุได้เลยเราเดินทะลุได้ แล้วทำไมไม่กินเราไม่เดินทะลุเลย มา438 438 438หรือว่า483ไม่ได้ เพื่อนกดรหัสให้หน่อยไม่งั้นเลยจริง เลือดออกเลย เพื่อนกดปุ่มไม่หน่อย แล้วชม รู้ว่าออกแบบนี้เถอะว่าไหม ว่า ตายแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเกิดตรงนี้นะ ไป เหมือนจะเห็นอะไรสักอย่าง พอจะมีอะไรอาจจะมีอะไรที่เราสามารถซื้อได้ก็ได้นะท่านผู้ชม ไหนมาดูสิ นอ กนนอ โอ VIP วี โอเค ปิดประตูเฮ้ย เฮ้ย มันจะไม่กดไม่ได้ เฮ้ย ใช้ความไวของเรา ตรงนั้นน่ะฆ่าตอนก่อนช่วยไม่ได้ มา เรามีปืนลูกซองไม่ใช่ลูกซอง ปืนธรรมดายิงปะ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  บอส ท่านผู้ชมบอส ของแท้บอสตายโดนลุมยิง ออกไปออกไป มา ยิงซ้ำศพ ลาโอโกโล ไปเราจะเดินไป เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ แกมันเป็นตัวอะไร นี่แน่นี่แน่นี่แน่ตายซะตายซะ ตายซะตายซะ ตายซะตายซะแกตายซะ ตาย ขึ้นสวรรค์ไปเลยทั้งสองตัวฮ่าฮ่าเฮ้ย SCP-096 โอ้ เพื่อนไม่เดี๋ยวเราลงไปช่วยเอา ตายแล้วมันตายเลยเหรอเพื่อน กดผิดกดผิด อ๋อนี่เราพูดได้ ดีอยู่ดีอยู่ ยิงหัวเพื่อนให้เพื่อนหัวโล้นไป เอาไงดีท่านผู้ชม ทำไมมันเปิดอะไรไม่ได้เลย โอ้ เอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอ โอ้ มีขยับปากด้วย มาดีมาดีไม่กลัวไม่กลัว สมน้ำหน้า โหกระจกเป็นรูโบเลย ตายเลยอ่ะ อะไรเพื่อนยิงอะไรอ่ะ ทำไมไม่เป็นสีแดงอ่ะ ทำไมอ่ะ โอ้หมาป่าเดียวดายนี่เองว่าแล้วทำไมเป็นสีแดงโอ้ ไปท่านผู้ชมโอ้โอ้โอ้ เอามันซุ่มออกไม่ได้ช่วยด้วย ว้า เฮ้ย เฮ้ยออกไม่ได้ ไม่ มาพร้อม ออกได้ นี่ไม่ยัง เอ้ยอย่าดัน เฮ้ยเรายิงเพื่อนได้เรายิงเพื่อนได้ ประตูโลกสองยังไม่เปิด หานโบจำแล้วขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมาทำ EP 2ใหม่นะครับ